นี่มาดู แมลงเยอะมากเลย ดูนะ แมลง ดูชัดๆ นะทุกคน แมลงเยอะมาก ผมไม่ได้เอาน้ำมาให้นะ ผมไม่แบบ อะไรอะ เผา ไม่แบบ เผาไฟให้มันนะ ดูขี้จะติดก้นอยู่เลยนะ เอ้ย ลูก ลูก นี่โดนขี้แม่แล้ว ยังไม่กินนะ ไม่กินขี้แม่นะ ตอนนี้แม่บดไม่ค่อยละเอียดนะครับ เริ่มเหยียบแล้ว นิ่งใหญ่เลย <laughs> ยังผอมอยู่นะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ได้รอมาอีก 3-4 เดือนนะ แต่ว่า 3-4 เดือนนี่ผมจะดูแลอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราดูว่าเดือนนี้ถ้าดูเสร็จเดือนนี้เนาะ เสร็จเดือนนี้ไม่รู้ว่าได้ดูอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเจ้าของหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราให้เจ้าของคนอื่นนะครับ ได้มาดูแลกันนะ เพราะว่าเรา ที่จริงเราซื้อกันมาหลายคนแล้วเพื่อนเนาะ เราซื้อคนเดียวไม่ได้นะครับ มันแพงนะ ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ตัวหนึ่งแพงมาก เพราะว่าเราไม่มีตังค์เลย อยู่บนดอยวะ เนี่ยมีน้อยแต่ว่าเรา เฮ้ย ฉี่ น้องฉี่เอ้ย มีฉี่ เห็นฉี่แค่สองครั้งอยู่เลยนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ นี่ ก็อยู่ที่มาเรื่องเดิมนะ เสื้อช้างนะ ก็แพง ค่อนข้างแพงนะเพื่อนๆ เนาะ แพง เราซื้อไม่ได้ด้วย เราก็ต้องช่วยกันซื้อเนาะ ช่วยกันซื้อ ลงรวมหุ้นกันนะ สามคน สองสามคน 10 คนนะบางที แล้วก็รวมกันคนละหมื่นนะครับ ไม่เยอะนะ ถ้ามีลูกอย่างนี้เราก็ดีใจครับ แต่คนที่ซื้อได้หนึ่งตัวนี่ โอ้โห สุดยอดนะ <laughs> เราไม่มีนะที่นี่ ก็ช่วยกันซื้อ ช่วยกันดูแลนะครับ เพราะว่าเป็นช้างใหญ่เนาะ ดูแลช้างใหญ่ เป็นสัตว์ใหญ่เนาะ เราดูแลค่อนข้างยากนะครับ ดูแลคนเดียวก็ไม่ไหวนะบางที ดูแลคนเดียวนี่เราก็ทำนาทำไร่ไม่ไหวนะ โอ้ย ดึงนมตะกำ ดึงนม เธอหิวนมแล้วเหรอ คือเธอยังคึดอยู่เลย โอ้ย เอ้ย ใครมาถ่ายฉันน่ะ ดูสายตามา เฮ้ย